อีกสักทีไปดิ ExpertBook B5 กันครับ เอ้า สุดยอด ยังไม่ได้ถ่ายเลย สบายดีนะครับพัดรอยแซนครับ ASUS ExpertBook Series ครั้งนี้ครับ ไม่ได้มาแค่ตัว B5 รุ่นนี้ แต่ในตัว ExpertBook Series เนี่ย ยังมีตระกูล P ที่คนทั่วไปสามารถหาซื้อไปใช้งานได้ตามร้านคอมแล้วนะครับ ความทนทานแบบเดียวกันครับ test มาทั้ง Military Standard ซึ่งเป็นการทดสอบมาตรฐานครับ ทาง ASUS ก็เลยขอทดสอบเพิ่มแบบโหดๆครับ จนออกมาเป็นการทดสอบที่เรียกว่า ASUS Superior Durability Test โดยการ test จะดูว่าโอ้โหโหดเกินไปหรือเปล่า แต่เขาอิงมาจากสถานการณ์ใช้งานจริงของผู้ใช้คอมพิวเตอร์ครับ บางทีนั่งประชุมครับ จะเป็น online meeting อะไรก็ตามอาจจะจดโน้ตไปด้วยจดเสร็จวางปากกาทิ้งไว้แล้วลืม แล้วคุณก็พับ เฮ้ย จอแตก แต่ ExpertBook ออกแบบมาให้ทนทานครับ เพราะฉะนั้นคุณจะพับลงโดนปากกาเนี่ยก็ไม่เกิดปัญหา หรืออย่างเคสที่น้ำหกบนคีย์บอร์ด อันนี้คือประจำครับ แก้วกาแฟแก้วน้ำวางไว้แถวนี้แหละ เผลอแบบเอามือโป่งปัดแบบยุ่งวุ่นวายหยิบของ มันก็หกใส่คีย์บอร์ดไง อันนี้ออกแบบมาให้ตัวแผงคีย์บอร์ดนะครับ มี water seal ก็คือสามารถจะกันน้ำให้เข้าไปสู่แผงวงจรภายในตัวเครื่องได้ แล้วก็ตัวบานพับที่หลายคนมีปัญหาครับกับโน้ตบุ๊กทั่วๆไป ก็คือเวลากางออกมาแล้วเนี่ยเผื่อบางคนใช้ไปประมาณ 3 เดือน 6 เดือนหรือว่าครึ่งปีนะครับ ก็อาจจะกังวลว่าเฮ้ยบานพับเหมือนกับมันงอกแงกแงกแล้วหลายเคสคือฝั่งหนึ่งแตก แล้วมันก็จะติดติดขัดขัดตอนพับหรือว่ากางครับ ตัว ExpertBook นะครับทั้ง P แล้วก็ B Series เนี่ยออกแบบให้ตัวบานพับครับมันสามารถจะกางได้ถึงเกือบ 180 องศาแบบนี้ได้เลยนะครับ คุณจะเปิดโน้ตบุ๊กท่าไหนตรงกลางนี้ เปิดข้างๆ ก็ไม่ต้องกลัวบานพับจะพังครับ ส่วนว่าการทดสอบแบบ drop test อะไรแบบนี้นะครับทำตกจากความสูงเป็นเมตรเนี่ยบางทีก็ดูโอเวอร์เกินไป แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีเคสนะครับ หรืออย่างการจะให้อยู่ดีให้คนมากด มายืนบนโน้ตบุ๊กอันนี้ก็ดูเวอร์เกินไปครับ แต่ก็ทดสอบมาแล้วแต่ว่ามันสามารถรับแรงกด แม้แต่คนยืนน้ำหนัก 80 โล 100 โล ก็ยังไม่พัง ทาง ASUS ก็มีการออกแบบครับ ให้ตัวของเจ้า ExpertBook เนี่ยสามารถใช้งานต่อได้ แม้คุณ power bank เล็กๆ จ่ายไฟไม่ได้แรงมากนักนะครับ อย่างตัวนี้จ่ายไฟแค่ 18 วัตต์ ลองมาลองเสียบดูว่ามันจะขึ้นว่าชาร์จหรือเปล่า เนี่ยครับแค่ power bank แบบตัวเล็กๆ ชาร์จแค่มือถือเข้านะครับ ขอแค่ไฟจ่ายตั้งแต่ 18 วัตต์ขึ้นไปเนี่ย ก็สามารถใช้งานร่วมกับตัวของ ExpertBook ได้แล้ว คุณมี power bank สำหรับชาร์จมือถือตัวเล็กๆ บางรุ่นจ่ายไฟแค่ 18 วัตต์เนี่ย ก็สามารถชาร์จไฟเข้ากับตัว ExpertBook ได้แล้ว การที่โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งจะทนทานขนาดนั้นได้นะครับ ต้องมีโครงสร้างภายในที่แข็งแรงด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะดูไส้ในของเจ้า ASUS ExpertBook B5 กันครับ เป็นหัวกระบาดด้วยครับผมอันนี้คือแกะง่ายเลยนะครับไม่ต้องไปหาไขควงแปลกๆมาใช้กัน ทั้งโครงสร้างตัวเมนบอร์ดอุปกรณ์เชื่อมต่อนะครับมีการเพิ่มเรื่องของความปลอดภัยครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบนะครับทั้งตัวการจัดวางเมนบอร์ดและการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะครับเรียกว่าเพิ่มความแข็งแรงทนทานเข้าไปในทุกจุดครับอย่างตัวนี้ครับพอร์ตที่เราใช้งานบ่อยๆโน้ตบุ๊กทั่วไปก็จะเป็นบัตรกรีประกอบกับตัวเมนบอร์ดเอาไว้ครับแต่สำหรับตัว ExpertBook B5 ของ ASUS นะครับ เรียกว่าเก็บหมดครับทุกพอร์ตเลยตั้งแต่ HDMI มาถึง USB-C คุณจะเวลาใส่เวลาถอดนะหลายคนจะแบบว่าเฮ้ยมันถอดไม่ออก ทานโทษฮะ โคตรแข็งไม่ขยับครับ อย่างพวกสายไฟหรือว่าเสาสัญญาณเชื่อมต่อครับของตัว Wi-Fi เนี่ยมีหมุดตัวยึดเอาไว้ด้วยและยังมีตัวพลาสติกครับมาโปะทับอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันว่าเวลาทำตกทำหล่นมีแรงกระแทกเนี่ย ตัวเคเบิลของเสาสัญญาณจะไม่หลุดออกจากตัวชิป ซึ่งตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตัว DIMM slot ของแรมนะครับยังสามารถเพิ่มได้อีก1สล็อตด้วย ส่วนนี้เป็นตัว SSD นะครับอันแรก มีซีลมาเรียบร้อยเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ เนี่ยเด้งมาเลยนะครับถอดเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดว่าความจุไม่พอครับก็ยังมีอีกช่องหนึ่งที่สามารถจะซื้อตัวของ M2 มาใส่เพิ่มที่เป็นรหัส 2230 เป็นตัวเล็กสุดเนี่ยมาเติมความจุเพิ่มตรงนี้ได้ แม้ตัวฝาครอบนะครับบางยี่ห้อจะเห็นว่าเขามีตารางหรือว่าตะแกรงเนี่ยเอาไว้ระบายอากาศใช่ไหมครับแต่บางรุ่นเป็นตะแกรงเปล่าๆของ ASUS ครับมีตาข่ายด้วยเอาไว้ป้องกันเรื่องของเศษฝุ่นเศษอะไรนะครับจะได้จัดการได้ง่ายส่วนลำโพงครับเห็นว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่ถ้าเกิดจะเทียบกับพวกโน้ตบุ๊กที่เป็นลักษณะองค์กร Enterprise ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้พลังเสียงที่ดีกว่าและก็ตัวแบตเตอรี่ครับอันนี้คือออกแบบมาให้สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายด้วยแม้จริงแล้วเราจะไม่ได้ถอดโน้ตบุ๊กเปลี่ยนแบตกันบ่อยๆนะครับแต่บางยี่ห้อเนี่ยก็ใส่น็อตกันมาหลายตัวเลยนะครับทำให้ถอดเปลี่ยนลำบากคือเวลาต้องไขน็อตกันแบบ 3 4 5 จุดแต่ตัว ExpertBook B5 นะครับอันนี้คือมีแค่ตัวล็อก2ฝั่งตัวนี้ครับ แล้วก็นี่ครับยกขึ้นมาได้เลย มีแค่ตรงสายเนี่ยแค่ปลดออกก็ เปลี่ยนแบตได้แล้ว อย่างฝั่งนี้นะครับก็มีตัวล็อกพอร์ตทั้งช่องของ USB-A แล้วก็ RJ45 หรือว่าตัวสายแลนนะครับเนี่ยมีตัวล็อกยึดไว้ด้วย แล้วก็มีช่องอ่าน micro SD ด้วยครับเผื่อว่าต้องการใช้ไฟล์จากพวกกล้องวงจรปิดกล้องติดหน้ารถหรือว่าพวกกล้อง action อะไรแบบนี้จะได้สามารถเอามาเสียบแล้วก็อ่านได้เลยครับไม่ต้องไปหาพวก USB Hub มาต่อพ่วงเพิ่มเติม ด้วยความที่เป็น ExpertBook นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลือกเป็นตัวของ B5 หรือว่าเป็นในกลุ่ม B Series เนี่ย เราสามารถไป custom ครับ สเปคจะเลือกชิป ตอนนี้มีทั้งฝั่งของตัว Intel Core Ultra นะครับ แล้วก็ Ryzen AI ครับ เลือกได้เลยว่าจะใช้เป็นโมเดลไหนรุ่นไหน หรือถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของ P Series นะครับ ที่ขายตามพวกร้าน IT อันนี้จะมีสเปคระบุมาแล้ว แต่โครงสร้างภายในก็จะเหมือนกัน ก็คือสามารถจะเพิ่มสล็อตแรมได้อีก 1 ช่อง เช่นเดียวกับตัว SSD ครับ เพิ่มความจุได้อีก 1 สล็อต ซึ่งตัวที่เรามารีวิวนะครับ ก็จะเป็น ExpertBook B5 ครับ รหัส B5405CCA ครับ เป็นหน้าจอ 14 นิ้ว แป้นพิมพ์เป็นแบบ Standard 5 แถวนะครับ ด้านบนก็จะมีพวก shortcut แล้วก็ function key นะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม power ด้านขวาสุด ใช้เป็นการล็อกอินเข้าเครื่องด้วย Biometrics นะครับ หรือ Windows Hello นั่นเอง เช่นเดียวกับตัวกล้องนะครับเว็บแคม อันนี้ก็จะมีอินฟราเรดด้วยสำหรับการสแกนใบหน้าล็อกอินด้วย Windows Hello ครับ จากที่ลองใช้งานมานะครับ ตัวแป้นพิมพ์ Chiclet Keyboard เนี่ยพิมพ์สนุกครับ มันมือเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าตัวคีย์แต่ละอันมีขนาดความกว้างมากกว่าปกติเล็กน้อยครับ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกครับอาจต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพื่อความเคยชิน อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยครับก็คือตัวแป้น function key ข้างบนตรงนี้ มันจะมีคีย์ลัดสำหรับการปิดเปิดไมโครโฟนด้วย ผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอปัญหาว่าบางทีแบบเสียงในหัวมันดังเกิน แล้วแอบเผลอพูดออกไประหว่าง meeting นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลกันครับ เราสามารถจะเลือกปิดไมค์จากปุ่มตรงนี้ได้เลย ถ้าไฟแดงขึ้นแปลว่าตอนนี้เราปิดไมค์อยู่ ส่วนตัว F9 เดี๋ยวไว้ปรับตั้งค่า Noise Cancelling ครับเผื่อบางทีเรานั่งประชุมแล้วมีคนพูดหลายๆคน เช่นเดียวกับตัวควบคุมกล้องวิดีโอครับ อันนี้ก็จะมีเป็นฮาร์ดแวร์เลย slider ครับ ปิดปุ๊บนี่ ปิดเลย ปิดกล้อง ไม่ต้องให้ใครมาดู โดย ExpertBook นะครับ ถ้าเป็นรหัส B เนี่ยนี่จะมาพร้อมกับ Windows 11 Pro License นะครับ พร้อมเชื่อมต่อกับเครือข่ายองค์กร มาพร้อมกับหน้าจอ Anti Glare ครับ ลดพวกแสงสะท้อนจากไฟหรือว่าแสงต่างๆ สเปคเริ่มต้นของ ExpertBook B5 นะครับ ก็จะเป็น Intel Core Ultra 5 22H 1.7 GHz พร้อมกับ Intel AI Boost นะครับ ส่วน GPU ก็จะเป็น Intel Arc Graphics มาพร้อมกับ DDR 16 GB นะครับ แล้วก็เป็น SO-DIMM ก็คือสามารถถอดเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดอยากจะอัพทั้ง 2 สล็อต ก็แกะเปลี่ยนใส่ 32 คู่เลยก็ได้ จะไป 64 เลยก็ได้ครับ ไม่ได้ว่าถ้ามีตังค์เหลือ มาพร้อมกับ SSD นะครับ 512 GB ครับ เป็น NVMe 4.0 ตัวช่อง storage หลักก็จะเป็นแบบ full size คือ 2280 นะครับ และมีอีกช่องหนึ่งให้ใส่เพิ่ม 2230 และจากสเปคพื้นฐานของตัว ExpertBook B5 นะครับ เราลองมา test เรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานกันดูสักหน่อยแล้วกัน อย่างตัวของแบตเตอรี่มอนิเตอร์นะครับ test ออกมาแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ยของการใช้งานน่าอยู่ประมาณ 9 ชั่วโมงถึง 9 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เรียกว่าประหยัดไฟใช้ได้เลยกับตัวชิป Intel Core Ultra 5 ส่วนตัว SSD ที่ใส่มานะครับ ก็สามารถทำความเร็วในการอ่านได้ 6,725 เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนความเร็วในการเขียนอยู่ที่ 3,699 เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วน Cinebench R23 นะครับทำคะแนนไปอยู่ที่ 564 ครับที่ Single Core แล้วก็ Multi Core เนี่ยทำได้สูงถึง 15,779 คะแนน เผื่อใครมีเวลาว่างจากทำงานครับ จะเล่นเกมพักผ่อนหรือว่าคลายเครียดบ้างบน ExpertBook เนี่ย เราก็เลยมา test ตัว Benchmark ของ GTA 5 ให้ดู ลองปรับกราฟิก minimum ครับ ความละเอียด 1080p ได้ frame rate ประมาณ 35-40 ส่วน Valorant ครับปรับกราฟิกเป็น High ความละเอียด 1080p นะครับ frame rate เนี่ยวิ่งไป 160-180 ครับ อันนี้คือเล่นได้ชิวๆเลย และโน้ตบุ๊กของทาง ASUS ก็จะมีซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า MyASUS ครับ เอาไว้เช็คสถานะตัวเครื่องครับว่าการทำงานเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีการอัปเดตในส่วนของพวก BIOS ฮาร์ดแวร์ตัวไหนหรือเปล่า ก็สามารถจะเช็คการอัปเดตแล้วก็อัปเดตผ่านแอป MyASUS ได้เลย สามารถเช็คสถานะการรับประกันนะครับว่าเหลืออีกกี่เดือนกี่ปี มีสถานะเป็น Perfect Warranty หรือเป็นการรับประกันแบบ On-site ซึ่งใครที่กลัวจะเจอปัญหาว่าการอัปเดตพวกซอฟต์แวร์ต่างๆ หรือว่า BIOS ตัวเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดไม่ได้เสียบปลั๊กหรือว่าแบตหมดจะมีปัญหาไหม ExpertBook ของทาง ASUS ครับเขาจะมีระบบ Dual BIOS นั่นหมายความว่าถ้าคุณโหลด BIOS เวอร์ชันใหม่มา และระหว่างการอัปเดตเนี่ยมันเจอปัญหาติดตั้งไม่เสร็จนะครับ มันจะมี Backup BIOS อีก 1 ชุดนะครับ ให้เราสามารถจะเปิดเครื่องมา แล้วมันเช็คว่า BIOS อันใหม่ มันมีปัญหามี error มันก็จะเรียก BIOS เก่าขึ้นมาทำให้สามารถเปิดเครื่องใช้งานได้ปกติ อีกเรื่องความปลอดภัยครับที่ทางฝั่ง ASUS ให้มาก็คือการป้องกันกรณีที่ฝาหลังของตัวเครื่องถูกงัดแงะ หรือว่าถูกเปิดนะครับ อย่างตะกี้นะครับที่เราเปิดฝาหลังให้ดูเนี่ยเพื่อจะดูว่าพอร์ตต่างๆ มันแข็งแรงทนทานแค่ไหนนะครับ พอปิดกลับเข้าไปเนี่ยมันก็มีแจ้งเลยว่าเฮ้ยเครื่องเรามีการถูกเปิดฝาหลังนะ ซึ่งอันนี้มันอาจจะเกิดเหตุอย่างเช่น มีการโจรกรรมถอดฮาร์ดดิสก์เปลี่ยนไป หรือว่ามีการใส่อุปกรณ์อย่างอื่นเข้าไปในตัวเครื่องเราครับ เราจะได้สามารถเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องเรา เช็คก่อนได้ค่อยเปิดเครื่องทำงาน ส่วนการออกแบบหรือว่า layout ของตัวพอร์ตต่างๆนะครับ ทางฝั่ง ASUS ก็คือเลือกวางไว้ฝั่งซ้ายเป็นหลัก เพราะว่าเผื่อพื้นที่เวลาใช้เมาส์ที่มือขวา มี Thunderbolt 4 2 พอร์ตนะครับ รองรับมาตรฐาน USB 4 พอร์ต USB A 3.2 Gen 1 Type A นะครับ ที่ฝั่งเนี้ยมี 1 พอร์ต แล้วก็ HDMI 2.1 เป็นพอร์ต Full Size และพอร์ต Audio Jack แบบ Combo 3.5 มิลลิเมตรส่วนฝั่งขวาก็จะมีตัว Kensington Lock นะครับ ถัดมาก็จะเป็น RJ45 สำหรับสายแลนพร้อมกับตัวล็อก มี USB A 3.2 Gen 1 อีก 1 พอร์ต แล้วก็ตัวอ่าน Micro SD ลำโพงสเตอริโอนะครับ อยู่ที่ด้านล่าง ปรับระบบเสียงจูนมาโดย Dirac HD ส่วนแบตเตอรี่นะครับ 50 วัตต์อาวมาพร้อมอะแดปเตอร์ 65 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ compact และด้วย เล็กเบาพกง่าย น้ำหนักตัวเครื่องรวมแบตเตอรี่นะครับประมาณ 1.4 กิโล โดยตัวเครื่อง ExpertBook B Series นะครับ ก็มาพร้อมกับประกันนะครับ On-Site Service 3 ปี แล้วก็มี Accident หรือว่าประกันอุบัติเหตุให้ด้วย ซึ่งในส่วนของการรับประกันครับ ก็สามารถ custom ได้เช่นกัน ตอนที่สั่งเครื่องก็สามารถเลือกได้ว่าจะซื้อประกันเพิ่มเป็นแบบกี่ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี ก็สามารถทำได้ผ่านหน้าเว็บไซต์ เรียกว่าครั้งนี้นะครับ ExpertBook ของทาง ASUS เนี่ยทำถึงมาก ๆ ครับ ทั้งเรื่องของความแข็งแรงทนทาน แล้วการมีออปชันของตัว P Series ครับให้คนทั่วไปสามารถซื้อโน้ตบุ๊กที่มันแข็งแรงทนทานไปใช้งานด้วยได้นะครับ ซึ่งนี้ใครสะดวกแบบไหนครับ ก็สามารถไปเช็คข้อมูลครับ ที่เว็บไซต์ของทาง ASUS ได้เลย หรือเป็นในส่วนของหน้าร้านหน้าช็อปก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ วันนี้ผมพัดกองทีม Droidsans นะครับลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ อยากให้มีอะไรแบบนี้มาให้เรา test อีกครับ ชอบโหมันดูแบบ เร้าใจมากๆ ทนทานสุดๆไปเลย ไว้เจอกันครับ